ก็สวยนะก็สวย
ธรรมดามีสีดำกับสีเงินใช่สวยเพราะว่ารอบนี้สวยทุกคัน แต่ว่าตัวท็อปนี่โคตรสวย
Welcome to PUBG Mobile. Let's fight together.
คือรอบเนี้ยตัวเลือกเยอะมากเลยแต่ไอสันอะตัวเลือก
I won my last match.
นิดเดียว น้อยมาก
เห็นอันนี้ไหมเห็นที่รูปตรงแขนเสื้อผมไหมคุณเต้ที่เป็นรูปเหมือนข้าวหลามตัดอะแดงๆอะ
อ่าครับเห็นครับ
ตรง เออใน HDR มันแบบเรืองแสงสวยมากเลย
โอ
เหมือนเป็นไฟ้นี้มันไฟ LED อ่ะ
Head toward this point.
มันเรืองแบบไฟ LED เลยอ่ะ
ผมต้องปรับปิดเปิดใหม่ไหมเนี่ย
นี่เรากินไก่ตุ๊กตาหรือเปล่านี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ๋อไอ้นี้มาไอชิดมา
We will be taking off soon.
ตึงว่ะ
Be prepared.
โอ้เดี๋ยววันชิปมาวันนี้
นี่แม่ผมแจกไพ่อูโน่
ผมนึกว่าเข้าเกมแล้วมันบั๊กตัวละครหายทุกทีเลยไหม
ပြီးတော့
เหมือนกัน
เหมือนมันบั๊กหรือเปล่าใช่ไหม
ဖုံးကွာတာရော
บราซิล
ไม่บักไม่บัก
ผมว่า
แม่งตึงจัดบราซิล
มันบั๊ก
มันเป็นท่ามันเป็นท่าของมันอะเวลาหายตัวแล้วค่อยๆฟื้นมาวุ้ง
แต่ไม่น่าถือดอกไม้อ่ะ
มันเหมือนบักอะหาย
ไม่น่าถือช่อดอกไม้เลยมันบังส่วนใสๆของตัวมันไม่สวยเลย เนาะน่าเป็นท่าอื่นว่ะ
ใช่
เออถือเหี้ยอะไรก็ได้หรือว่าปล่อยแสงก็ได้นะ
อุตส่าห์เป็นจุดขายแล้วอ่ะ เออ อุตส่าห์มันเป็นจุดขายของชุดแล้วอะว่าโปร่งแสงไงใช่ไหม ไอ้โปร่งใสอะ ไม่ใช่ลืมโดดโทษทีโดดช้า
โปร่งใสแล้วผมยาวก็ไม่มีอะไรไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย บังหมด
เหมือนจะมีนะโลไปไหนวะเนี่ย แพนมาวะดูก่อน ผมมองโฟกัสที่มือแล้ว
ผมไม่ได้มองเลยนะผมดิ่งอย่างเดียวนะ
ไม่รู้ว่ามันปรับไม่ได้เดิมหรือเปล่าวะ
โอ้โหเฮียไม่มีกระปืน เอาอีกแล้วว่ะกระตุกอีกแล้ว เริ่มมีเสียงไมค์แล้วว่ะ
ต้องปิดมันมั้ง
ได้ยินไหมมีคนได้ยินไหมหรือผมได้ยินคนเดียว
ไม่ได้ปิด
ได้ยินได้ยินต้องปิด
ได้ยินได้ยิน
ผมยังไม่ได้ปิดเมื่อกี้
แต่ว่าต้องปิดแล้วล่ะ
ผมลองไม่ปิดดูไงเมื่อกี้
<laughs> รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย
ไปแจ้งมันหน่อย
จริงจีมี
I got supplies.
ยังบู๊กับ GM ให้มาส่งเรื่องหมวกอันนี้บักอยู่เลยเนี่ย
อ่ากระดูกใช่ไหม
หมวกทองด้วย บอกมาส่งให้มันส่งให้ตลอดส่งให้เรื่อยๆว่า ชุดอื่นยังพอเข้าใจเว้ยมัมมี่มีผมมีมัมมี่แล้วมีผมงอกไม่
ไม่มี
make sense ไงประเด็น ใช่ไหมชุดอื่นแล้วมีผมก็ยังพอเข้าใจได้ มัมมี่แล้วมีผมเหรอ
ไม่มีบริการหลังการขายนะ เหี้ย ขายเลยขายเลย
เจอจะในมาร์คให้หน่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวยิงไม่โดนเหรอ
สไนสไน
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วไอ
อืม
มีคาเอาคาป่ะ
อืม
เอา
power plant ยิงแล้ว เนี่ยนะสกาเนี่ยตัวเนี้ย MT 33เนี่ย
เมื่อคืนไปฝึกสัตไปกุด ไอ้สไน อยู่ครึ่งชั่วโมง
I got supplies.
ถามจริง เนี่ย UMP ด้วยเนี่ย UMP ด้วย
จริง
เนี่ย UMP
I got supplies.
ธงเมื่อกี้ธงกัมพูชาเนี่ย เฮ้ยมาใกล้แล้วว่ะใกล้ขึ้นว่างูใหญ่เนี่ยงูใหญ่งูใหญ่งูใหญ่ อยู่บ้านสลิงงูใหญ่อยู่บ้านสลิง
โอเคโอเคลงไป
ๆงูใหญ่
โอ้ไกลว่ะดังนั้น
ยิงให้เลื้อยไม่ได้เลยเดี๋ยว
เจองูเขียวก่อน
ฮี
อืม
อือ เดี๋ยวบอกยังหาทนายไม่ได้เลยบอกไม่ต้องรีบ
มันหนีมามันหนีมาชุบเหรอเนี่ยมาเช็คเนี่ย
ไม่แน่ใจ หามุมเล่นก่อน
ไม่เห็นคนนะ
โอ้โหเลสโซนเอเวน ถามจริง อยู่ไม่ได้ เข้าบ้านก่อน โอ้โหแดงแป๊ดเลย
บ้านสลิงเหรอ
ใช่ใช่
ปิดนะ
มันยิงอยู่ข้างบนนั้นครับไม่รู้มันเข้าหรือเปล่าแต่มันยิงจากตรงนั้น
บ้านปิดเหรอบ้านปิดบ้านปิด เฮ้ยเห็นแล้ววะ
เราเรียกตัวแป๊บนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตาฝาดต้นไม้ต้นไม้
เองชึ่ง ใช่ผมก็ไปไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้จะไปหนักหน้าเนิน ถอยเข้ามาบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ยยิงจริงว่าไอ้ทอมเนี่ย อ้าวโดนไล่ทอม เล่นกันเองแล้ว พม่าเล่นกันเองแล้วพม่า
เรา แบบเลย
จะร้องเพลงชาติพม่าให้
จะมี
I got
ใครฟัง
ปรับปั๊มอยู่นะ
supplies.
แล้วเก็บอยู่ไหน
ไม่มีสโคปเลยวะเนี่ยตอนนี้ ไม่มีเนตไม่มีสโมก
ไม่มีอะไรเลย
ไปไปซื้อไหม
นี่เดี๋ยวผมจะ
เอารถมาด้วยเด้อ
ดู ตัวมันขึ้นมาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเล่นตัวลงซ้ำว่ะ เรื่อย
ไปร้านค้า
ไม่เสียดายไงถ้าเกิดมันมาแล้วมัน
เดี๋ยวมาเจ๊กไปเนี่ย
เช็คคาอยู่ไหน
ข่าวอยู่บ้านนี้บ้านนี้ชั้นสอง
Marked a
อ่าเช็ค
ไอ้ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
location.
อ๋อ ได
เจ๊กเดี๋ยว้พาไปร้านค้า
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮียนี่ไม่ค่อยปลอดภัยวะ
อ้าว
เอ้าโดดได้ไหม
บอดนะ
ไม่ใช่เอานึกว่าจะอ๋อนึกว่าแท็บมานี่
ปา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 
นึกว่าแท็บมากับรถคันนี้แล้วจะมาเอาอันนั้นคา
ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวกันไป
ปาปา
อยู่หน้าประตู
เออไปเอา ไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไร
ของผมโคตรฟูเลย
อย่าพูดอย่าพูด
ไม่ได้ยิงสักนัดเลย
มันอาถรรพ์อย่าพูด ไปดูสโคปข้างบนก่อน เหี้ยไม่มีสโคปอยู่ดีเอเวน
ขึ้นก่อนไปนะ
โฮโลได้เอาไหมโฮโล
I got supplies.
ไม่ต้องสโคปไกลแล้วล่ะครับต่อจังหวะนี้20 ได้ละซื้อ
บอท
คูณ6ได้ละ ครับ ปลายปืน ใครมี3 บาทอ่ะ
ผมมี18บอดนี่หว่า
อืม
แอบไปแล้ว
ยิงไม่โดนหัวเลยวะ ตาย
อ๋อโดนละ เจ๊ก3 บาทเหรอ
ขอ3 บาท ขอบคุณครับ
เจ๊กู <laughs> จะยิงจะช้อปปิ้ง
ได้ยินเสียงพอดี
นะ ถ้าเหลือคอแล้วผมจะซื้อแม็ก
ได้แบบ
จะซื้อแม็ก50 บาท
เอ้ยเกือบซื้อผิดไอ้หูยบอกแม็กผมจะซื้อแม็กเฉยเลย <laughs> พูดถึงแม็กผมจะซื้อแม็กเฉยเลยโยนไปแล้วนะ6 บาท
ครับขอบคุณครับ
เจอไหมแท็บสไน
ไม่ได้โชว์ คิวปิด
ได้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 
โอ้ยมีรถมาที่เขาเพน รถสปอร์ต
มาไปรวม ไปรวม
ไปก่อนเลย
อ่ะแจ็คแจ็คล็อกแล้วกันแต่ผมมาสมทบเกม
โอ้โหกระตุกว่ะ ต้องถอยมาเล่นมุมนี้นะถ้าไปเนินนั้นมองไม่เห็นแล้วนะ
โอ้ยขวายิงมาปะ
ต่อประมาณไหนอะ
เราเล่นล่างเดินได้ เนี่ยมาฟ้า
ลังกินลังกิน
ดูอยู่
เดี๋ยวบ้านสาวชุบ
มาเลย แทบข่าวลังแลนะบุ้มปะ สวย
โอ้ย
ระวังระวังนะมันยิงกันนะบ้านน้ำเนี่ย
มันวิ่งไปอัน ตัวนี้เจ็บเดี๋ยวนี้ตัวที่ผมยิง
บ้านน้ำวิ่งมาที่รถตู้แล้ว โอ้โห
เจ๊กเออเจ๊กดูบ้านน้ำหน่อย ล็อกต้องอะไรปะ
นอก
บ้านน้ำอยู่หน้า
ล็อก
สอง
รถตู้
ล็อกตัวนี้
โอเค
ต้องสร้างตึกปฏิหาไม่เจอ
บ้านน้ำอยู่ตรงรถตู้นะ
Marked a location.
เฮ้ยมีตัวมาเติมว่ะมีตัวมาเติมว่ะข้างบนน่ะเนินบนน่ะ
ยิงหัวแตกแล้วเมื่อกี้
เนินเนี้ย
Watch out!
บนไหนวะ โอเค
ตรงเต้เหรอ
รถตู้ไม่ออกเลยวะ
รถตู้วิ่งกลับไปแล้ววิ่งเข้าบ้านเล็กแล้ววิ่งกลับไปรถตู้แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่น็อก ยิงโดนตีนมันวะรถตู้มันแอบไม่มิด
วงหนีนะ
นี่เข้าบ้านเหลืองใช่ไหม
บ้านเนี้ยเห็นแล้ว แบบ
Marked a location.
อ้าวโดนเหรอ
อ๋อกูยิงมั่ว
ขับรถไปเดี๋ยว
ซ้ำให้ซ้ำให้
มีซ้ำมันเนาะ สวย
เออกูยิงมั่วอย่าแบนกูเด้อ
ไปไหนดี เดี๋ยวค่อยๆไป
มันมีสองตัวนะระวังอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าที่บอกว่ามีตัวมาเติมอ่ะ
รถมีอยู่
อืมจะโมกเลยพี่
สโมกมันสโมกวิ่งอะนะ
เดโมกนานจังเดี๋ยวนี้เมื่ออีกตัวเดโมกเลย อ๋อในมดแดก
หาไม่เจอเพื่อน เฮ้ยหลัง
อืม
หลังไหน อ๋อ
เจ็บวาลาเชียวแม่งต้องมาหลัง ปั๊มยาแป๊บ
มันกระโดดมันเกิดแล้วกระโดดหลังหรือเปล่า
Awesome.
ใช่โดดมาย้อนให้
เดี๋ยวบ้านน้ำยังมีนะผมหาไม่เจอว่ะหลังคาหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ
เออวันนั้นยิงผมอยู่เนี่ย
ในบ้าน
ผมไม่มี option เลยว่ะแท็บ
Help!
วางรู้จักระเบิดอยู่ เจ๊กชุบหน่อยชุบหน่อยแล้วค่อยโอ้ยวงมา
Awesome.
โอ้
ว่ะเจ๊ก
หลังมาสองตัว
หรือเปล่าวะ
พี่เดี๋ยวผม
Help!
โอ้โห
กลับรถไป
ขวามาเจ๊ก
ไม่ทันว่ะ
ชุบพี่ก่อน
โอ้โห
This way to the play zone.
ไม่ทันเลยเลยเลย
อยู่ไหนพี่
นี่
Marked a
อยู่ที่ผมตัวนึง
หาผมเลย
location.
อย่า
ไม่ทันไม่ทันเลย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 
มันไม่เอาหรอกมันไม่เอาหรอก
ปั๊มยา ปั๊มยา
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
Watch out!
โอ้ยวงเก็บยังอะ
วงนี้ไหมล่ะ
ไปเลยไปเลยแต่เจ๊ปั๊มยาเดี๋ยวขับเข้าวง
ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
This way to the play zone.
โอ้โหเสียดายว่ะ
วันยิงนะ
ไอตัวหลังก็เสือกนะ
ไปแล้ว เข้าวงก่อนนะ
ได้ได้เจ๊แก้วเลย
รถ
รถมี
โดดมาโดดมา มียาไหมเนี่ย
โอ้โหกระตุก โอ้โหโดดเลย โดดลงรถทีหนึ่งรถแทบหาย โอ้กระตุกละ
โอ้ ต้องไปต้องไปแล้ว
ยังหลอกข้างบ้านครับ ใครมา
อืม โอ้วง
ทำ
โอ้ยแท็บมี24 แท็บ
อย่าโดนรถนะ
แท็บบ้านนี้มี24แท็บ บ้านที่เพื่อนอยู่มี
เอาแล้วมีได้ไหม
หืม
โชว์24หน่อยดิ
นี่ถืออยู่ไม่มีคูณหกเลยอ๋อเนี่ยเจอแล้ว
เนี่ยใน มี
เอา
ทิ่มเลยไหมเนี่ยอยู่ในเมือง
เข้าเมืองดีกว่า
เออที่ในเมืองดีกว่า
คิดอยู่จะทิ่มตรงไหนดี
เดี๋ยวผมขอไปก่อน
ไปเลยไปเลย เอาไว้ก่อน
ไปไหม
ไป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 
แพ็คคู่แพ็คคู่ <laughs> เข้าได้คนเดียว
ขอโทษขอโทษ กลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยใช้มี
บุม อืม โจ
เนี่ยโดนยิงกันในกำนัน
It is showtime!
ยิงกันตรงไหนอะ
เปลี่ยนชื่อเป็นกำนันนกดีกว่า
สวย
อ้าว
ลงรถลงรถ
เก็บแป้งหรือเปล่าวะ
เฮ้ยข้างบนผมมี หลัง
จัดไป
บนผมมีตัดวะ
ผมไปตามก่อน
เหลือสามตัวเหลือสามตัว
ดอกแฉเบา
เหลือสองตัว
เอามึงปิดตูเรา
เอาปิดประตูตามกลัวเลย
ไอ้เหี้ยจะหนีมึงปิดประตูทำไมวะ ไอ้เหี้ย
เหลือสองตัว
มันจะหนีแล้ว มันจะหนีแล้วปิดประตูใช่ไหมแม่งเดี๋ยวมันอยู่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัว
อ้าวเหลือตัวเดียว
MT33 ตัวเดียวมันยิงตรงไหนอะผมไม่ได้ยินเสียงเลย
ใจเย็น
ร้านค้าร้านค้าร้านค้าร้าน
นะผม
เนี่ย
นี่เขาเรียกว่าลุมกระทืบ
มันยิงข้าง
Awesome.
ลมกระทืบ
เฮ
Victory
้ย
ไอ้เหี้ย
belongs to us.
ไม่ได้สักคิวเลย
มันปิดประตูขังตัวเองเจอเลยเมื่อกี้
ไอ้
มันมาวิ่งเล่นเลยเนี่ย
เหี้ย
ตลก
เนี่ย
มันมาวิ่งเล่นเลยตอนเนี้ยเกมเนี้ย
ปิดตู้ติดออกไม่ได้ โบน
ผมโดนหลังเข้าตลอดเลยเนี่ยสองที
ไปแล้วล็อกไป
ครับตักเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เล่นเล่นเล่นไป
เอา เสียดายปะ เสียแผนเลยเมื่อกี้